ได้แล้วตายไปเกิดตายแล้วไปเกิดในพรหมโลก พ้นจากพรหมโลกกลับมาเป็นมนุษย์เจริญวิปัสสนาภาวนาได้บรรลุมรรคผลบาปเลยตาม ไม่ทัน เห็นไหม อันนี้คือประการที่สอง ประการที่สามสมุเฉทประหาร สมุเฉทประหารนี่ก็หมายถึง การเจริญวิปัสสนาภาวนาเหมือนครูบาอาจารย์ญาติโยมทั้งหลายแม่ชีแม่พราหมณ์ ประพฤติปฏิบัติกันอยู่ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เวลายืนก็ยืน หนอ กำหนดสำเนียกรู้อาการยืนเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างไร ขวาย่างหนอเกิดดับอย่างไรซ้ายย่างหนอเกิดดับอย่างไร พองหนอยุบหนอเกิดดับอย่างไรเวลามานั่ง สังเกตอยู่อย่างนี้ เมื่อผู้ใดใครก็ตามสังเกตไป สังเกตไปสังเกตไปตามลำดับ ในขณะที่เราเดินจงกรมอันนี้ย้ำอีกนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสำรวมกายสำรวมวาจาอยู่นั้นคือศีล ตั้งสติไว้ที่เท้าขวาเท้าซ้ายไม่เผลอนั้นคือขณิกสมาธิ สำเนียกไปขวาย่างหนอดับปุ๊บลงไปซ้ายย่างหนอก็ดับปุ๊บลงไป ยกหนอก็ดับ เหยียบหนอก็ดับยกหนอย่างหนอเหยียบหนอเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้น เห็นมันชัดอยู่อย่างนี้ ดูท้องพองท้องยุบเริ่มพองกลางพองสุดพองก็ดับเริ่มยุบกลางยุบสุดยุบก็ดับ เริ่มพองกลางพองสุดพองก็ดับเริ่มยุบกลางยุบสุดยุบก็ดับ ถ้าละเอียดเข้าไปเริ่มพองเกิดดับกลางพองก็เกิดดับสุดพองก็เกิดดับเริ่มยุบก็เกิดดับกลางยุบก็เกิดดับสุดยุบก็เกิดดับ มันจะละเอียดละเอียดเข้าไปตามลำดับ เมื่อเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มีสภาวะคือเกิดแล้วดับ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  อันนั้นคือตัวปัญญา เห็นไหม ย้ำอีก เราสำรวมกายสำรวมวาจาอยู่เดินจงกรมนั้นคือศีล ตั้งสติไว้ที่เท้าขวาเท้าซ้าย นั้นคือขณิกสมาธิ สำเนียกลงไปว่ายกย่างเหยียบเกิดดับเกิดดับเกิดดับอันนั้นคือตัวปัญญา หรือเวลาเรานั่งภาวนาก็ดังที่กล่าวมา เมื่อผู้ใดใครก็ตาม เห็นชัดด้วยสติด้วยปัญญาอย่างนี้ อันนั้นคือศีลสมาธิปัญญาเกิด เมื่อเกิดขึ้นแก่กล้าขึ้นแก่กล้าขึ้นตามลำดับ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น เห็นชัดเจนขึ้นตามลำดับเอามาดูที่ท้องพองท้องยุบนะ อันอื่นๆเหมือนกันนะ นี่ถ้าผู้ใดภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ นั่งอยู่ก็ตามนอนอยู่ก็ตามเออหรือก่อนนอนนะอย่างที่หลวงตาพูดให้ฟัง กราบพระห้าครั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์เนื้อก็เห็นใบหน้าแววตาของท่านทั้งหมด แล้วก็อยากนอนหนออยากนอนหนออยากนอนหนอก็นอนหนอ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 ลงไป เมื่อหัวถึงหมอนแล้วก็พลิกหนอพลิกหนอเป็นต้น แล้วก็ยกจิตมาที่พองพองทองยุบพองหนอยุบหนอเวลาหายใจเข้าท้องมันเริ่มพองก็ พองหนอ เวลาหายใจออกท้องมันยุบก็ยุบหนอ ภาวนาไปภาวนาไป อันนี้เวลานอน เวลานั่งทีนี้ ถ้าเราเดินโยกมเสร็จแล้วเราก็อยากนั่งหนออยากนั่งหนออยากนั่งหนออยากเดินไปนั่งหนอเราก็ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอไปตามลำดับ เมื่อถึงที่อาสนะ เราก็ก้าวเท้าขวาก็ได้เท้าซ้ายก็ได้เข้าไปยืนที่กลางอาสนะ แล้วก็ยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอซะก่อน กำหนดสามครั้งซะก่อน กำหนดดูรูปยืนสำเนียกรู้มันเกิดดับเกิดดับอย่างไร อยากนั่งหนอ กำหนดลงที่ต้นจิตทีนี้ อยากนั่งหนอ อยากนั่งหนอ เมื่อกำหนด อย่างน้อยสักสามครั้งแล้วเราก็เอาสติมาดูที่กายก็นั่งหนอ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 ลงไป สำเนียกรู้ไปด้วยว่าในขณะที่เราย่อตัวลงย่อตัวตรงย่อตัวลงย่อตัวลง มันเกิดดับอย่างไรเกิดดับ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 จนนั่งเสร็จ เมื่อนั่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ เราวางมือลงไปเรียบร้อย แต่ให้มีสตินะ อย่าลืมสติ กำหนดให้ต่อเนื่องกัน เมื่อเรานั่งเป็นที่เรียบร้อยมือซ้ายวางลงก่อนมือขวาทับ จากนั้นไปให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆจำหลักวันนี้นะ พอเรานั่งเสร็จแล้วอย่าลืมหายสูดลมหายใจเข้ายาวๆลึกๆกลั้นไว้สนิทแล้วค่อยหายใจออก สูดลมหายใจเข้ายาวๆกลั้นไว้สนิทแล้วค่อยหายใจออก สูดลมหายใจเข้ายาวๆกลั้นไว้สนิทแล้วค่อยหายใจออกทำอยู่อย่างน้อยสักสามครั้ง นั้นไปให้หายใจตามธรรมดา ธรรมดาทีนี้ เนอ หายใจตามปกติ แล้วให้ยกจิตมาที่ เหนือสะดือประมาณสองนิ้วมือทำเป็นวงกลมเล็กๆดังที่กล่าวแล้ว เอาสติกำหนดลงที่กลางแห่งวงกลมที่หน้าท้องนั้น พอหายใจเข้าท้องมันจะเริ่มพองกลางพองสุดพองก็พองหนอ หายใจออกก็ยุบหนอ ที่กลางแห่งวงกลมนะ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอยุบหนอ อันนี้ขอฝากทุกท่านเอาไว้ ห้ามเร่งลมหายใจ ห้ามถอนลมหายใจ ห้ามกลั้นลมหายใจ เพราะว่าสภาวะที่เราภาวนาพองหนอยุบหนออยู่นั้น บางครั้งบางคราวมันอาจจะเร็วขึ้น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  ก็ให้กำหนดตามสภาวะคือความเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนั้น พองหนอยุบหนอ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  ถ้ามันเร็วยิ่งก็พองยุบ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 ก็ได้ ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไป ห้ามผ่อนลมหายใจ อันนี้ห้ามนะ หรือบางครั้งบางคราวบางท่านบางคนนั่งภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอไปตามลำดับ อาการพองอาการยุบ อาจจะหายใจฝืดฝืดอึดอัดแน่น มันจะแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าเมื่อใจจะขาดเคยมีไหม ถ้าผู้ใดเห็นสภาวะอย่างนี้ มันแน่นเข้าแน่นเข้าเหมือนใจจะขาด อันนี้ก็ห้ามถอนลมหายใจ ให้กำหนดถ้ามันพองหนอยุบหนอไม่ชัดแต่มันแน่น แน่นหนอ ลงไปแน่นหนอลงไปแน่นหนอลงไปแน่นหนอลงไป กำหนดจนกว่ามันจะคลายออกเองมันหรือมันจะเป็นอย่างไรก็ดูมันสังเกตต่อไป ถ้ามันหายใจปกติเราก็ภาวนาตามปกติ พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ บางครั้งบางคราวบางท่านบางคน กำหนดดูท้องพองท้องยุบ อาจจะเห็นท้องพองท้องยุบนั้นสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้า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  ช้าลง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  ก็ห้ามเร่งลมหายใจอันนี้ฝากนะ ห้ามเร่งลมหายใจ ให้กำหนดตามสภาวะที่เกิดขึ้นช้าก็พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอตามอาการของท้องพองท้องยุบ กำหนดอย่างนี้ ย้ำอีก ถ้าเร็วๆก็ห้ามผ่อนลมหายใจถ้าแน่นๆก็ห้ามถอนลมหายใจถ้าช้าๆเบาเข้าเบาเข้าก็ห้ามเร่งลมหายใจเพราะอะไร เพราะสภาวะทั้งสามประการนี้ เป็นสภาวะธรรมที่นำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติเข้าถึงมรรคผลพระนิพพาน นะ ที่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเห็นสภาวะเร็วขึ้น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 บางทีขาดวุบลงไปแต่จำไม่ได้ ถ้าผู้ใดเห็นอย่างนี้ อันนี้เกิดจากบุญกุศลบารมีธรรมสร้างไว้คือให้ทานรักษาศีลเหมือนญาติโยมทำนี่แหละนิพพานะปัจจโยโหตุเห็นไหม ให้ทานแต่ละครั้งก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ สมทานศีลจบก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ เวลาจะบรรลุมรรคผลนิพพานเพราะบุญอันนี้ จะเห็น สภาวะ เร็วขึ้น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  ถ้าพูดตามหลักก็คืออนิจจังในสภาวะธรรมเป็นอย่างนั้น ไม่เหมือนเราเรียนมานะ ตัวเร็วๆนั่นก็คือตัวอนิจจัง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อมันเร็วเข้าเร็วเข้าเรากำหนด พองหนอยุบหนอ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  เมื่อมันเร็วเข้าเร็วเข้าพองยุบพองยุบพองยุบ เห็นไหม เมื่อเราภาวนาไปตามลำดับสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์เวลาพองขึ้นก็ดีหรือยุบลงก็ดีดับวุบลงไปอย่างแรง เห็นไหม ถ้าจำไม่ได้ อันนี้อยู่ในญาณที่สี่ เห็นไหมอุทยพยญาณ ในญาณสิบหกอันนี้หลวงตาจะไม่พูดนะ นี่ถ้าดับวุบลงแต่ละครั้งจำไม่ได้อันนั้นคืออยู่ในญาณที่สี่ อุทยัพพยญาณ ใครไปภาวนานี่จำหลักอันนี้เอาไว้ มันจะไม่ได้ถาม พอเราภาวนาไปนี่วุบ วุบ บางครั้งบางคราวเนี่ย อันนี้พึงทราบ ทีนี้บางท่านบางคนทีนี้ ท้องพองท้องยุบมันจะฝืดฝืดอืดอัดแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าเหมือนใจจะขาดวุบลงแต่จำไม่ได้ อันนี้ก็อยู่ในญาณสี่ ที่มันแน่นแน่นฝืดฝืดอืดอัดนั่นก็คือทุกขังปรากฏชัด ทางไปสู่พระนิพพานเป็นอย่างนั้น ทีนี้ผู้ใดใครก็ตามทีนี้ ภาวนาไปภาวนาไปท้องพองท้องยุบสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้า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 ช้าลงช้าลงช้าลง ปุ๊บ จำไม่ได้ อันนี้ก็อยู่ในญาณที่สี่ เดี๋ยวไม่ต้องถามถ้าเป็นลักษณะดังที่หลวงตาพูดนี่ไม่ต้องสงสัยภาวนาเรื่อยไปเลย เวลาภาวนาไปอีกก็เบาเข้าเบาเข้าวุบอีกจำไม่ได้อันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยภาวนาต่อไปเลยพองหนอยุบหนอ เห็นไหม สรุปให้ฟังที่เราเห็นเร็วเข้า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 ดับวุบ อันนี้ เรียกว่าทุกขังปรากฏชัดเกิดจากอำนาจแห่งบุญคือให้ทานรักษาศีล อันแน่นเข้าแน่นเข้าฝืดเข้าฝืดเข้าวุบ แน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าขาดวุบลงไปจำไม่ได้ อันนี้อยู่ในญาณที่สี่ทำไมจึงเห็นทุกขังอย่างนี้เพราะผู้นั้นเจริญสมถะภาวนามาก่อนสำเร็จฌานมาก่อนหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์มาก่อน เวลาจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานจะเห็นทุกขังชัด ทีนี้ผู้ใดใครก็ตามภาวนามันจะเบา เบาและสม่ำเสมอกันดีดี อันนี้เรียกว่าอนัตตา พอช้าลงช้าลงวุบจำไม่ได้ก็ตาม อันนี้อนัตตาปรากฏชัด สาเหตุที่ผู้ปฏิบัติธรรมเห็นอนัตตาชัดคือมันท้องพองท้องยุบจะเบาเข้าเบาเข้าช้าลงช้าลงช้าลงนี้อันนี้คือ บุญกุศลเคยสร้างมาเจริญวิปัสสนาภาวนามาล้วนๆเห็นไหมอย่างที่เรากำหนดก้มหนอเงยหนอคูหนอเหยียดหนอไปหนอมาหนอ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเป็นต้น อานิสงส์อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน อนัตตาก็เลยปรากฏชัดเพราะฉะนั้นเวลากำหนดมันสบายสบายไม่เร็วไม่แน่น ในที่สุดขาดปุ๊บลงไปในนี้เป็นต้น อันนี้อยู่ใน ญาณที่สี่ เรียกว่าอุทยพยญาณเด้อ ถ้าใครเป็นอย่างนี้ก็พึงทราบ ทีนี้มาฟังสรุปสุดท้ายทีนี้ เมื่อผู้ใดใครก็ตามนั่งภาวนาไปนั่งภาวนาไป สภาวะดังที่กล่าวมาบางท่านบางคนเพราะบุญกุศลสร้าง มาให้ทานรักษาศีลปรารถนามรรคผลปนิพพานเป็นเหตุเป็นปัจจัย มันจะเห็นอนิจจังชัดมันจะเร็วเข้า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 พองยุบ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  เหมือนลืมตาดูทีนี้ หลับตาดูนั่นแหละแต่เหมือนลืมตาดูมันเห็นชัดเจนมาก พอพองก็ชัดยุบก็ชัดพองก็ยุบเออพองก็ชัดยุบก็ชัดเมื่อมันพองหนอยุบหนอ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 หรือพองยุบพองยุบ ชัดเจนเข้าไปชัดเจนลงไปชัดเจนลงไปในที่สุดเวลามัน ท้องเริ่มพองยุบลงเลย ระเบิดตูมหัวใจเหมือนฟ้าผ่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้แสดงไว้ตัวนี้ว่าวัชรูปมาธรรมา ธรรมะอุปมาเหมือนฟ้าผ่า เกิดขึ้นในจิตในใจของท่านผู้ใด บาปทั้งหลายทั้งปวงที่เราสร้างมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายการแม้ชาติปัจจุบันนี้จะฆ่าสัตว์เป็นล้านล้านตัว ฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าเป็ดฆ่าไก่ ฆ่าหมูฆ่าหมาก็ตามเป็นต้น หรือจะเคยลักเคยอะไรมาเคยเล่นชู้สู่สัมผัวเขาเมียเขาลูกเขามา หรือเคยโกหกเคยด่าเคยส่อเสียดคนนั้นคนนี้มา หรือเคยกินเหล้าเมายาสูบบุหรี่ชายาบ้ายาอีเป็นต้นมาก็ตาม ขาดบุ๊บจำได้ครั้งเดียวเท่านั้นเอง บาปทั้งหมดขาดหมดสิ้นเลยเห็นไหม ท่านเรียกว่าอริยมรรคเกิด อริยมรรคเกิดขึ้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้ดับวุบระเบิดตูมหัวใจวาบเลย ผู้ใดใครก็ตามถ้าเห็นเร็วเข้าเร็วเข้าระดับปุ๊บลงจำได้เนี่ยระเบิดตูมหัวใจเนี่ยอันนี้เรียกว่าผ่านทางทุกขังจำไว้นะ ทีนี้ผู้ใดทีนี้ เคยเจริญสมถะมาก่อนเวลามานั่งภาวนา พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอสภาวะอันนี้จะแน่นเข้าแน่นเข้าบ่อยๆ ตีบเข้าตีบเข้าเหมือนใจจะขาด อย่าถอนหายใจนะกำหนดรู้เฉยๆนะ นี่เมื่อมันแน่นเข้าแน่นเข้าก็พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอตามอาการของมัน มันจะแน่นเข้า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 ตีบเข้าตีบเข้าตีบเข้าสุดท้าย มันเห็นอาการแน่นนั่นเหมือนกันกับลืมตาดูขาด วุบลงไปจำได้ ผู้ใดใครก็ตามถ้าเป็นลักษณะดังที่กล่าวมานี้เรียกว่าผ่านทางทุกขัง บรรลุมรรคผลนิพพาน บาปทั้งหลายทั้งปวงขาดกระเด็นหมดสิ้นไม่เหลือเลยเห็นไหม ทีนี้ผู้ใดใครก็ตามเคยเจริญวิปัสสนาภาวนามา แล้ววิปัสสนาภาวนาบุญตอนนั้นจัดสรรให้จะเห็นท้องพองท้องยุบสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้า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  เมื่อมันเบาเข้าเบาเข้าช้าลงช้าลงช้าลงผู้ปฏิบัติธรรมก็พองหนอยุบ หนอ สำเนียกลงไปเห็นแต่มันเกิดดับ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  มันชัดด้วยปัญญาไม่ใช่คิดเอาเดาเอานะ ปัญญาภาวนามยปัญญานี่ไม่ได้คิดเอาไม่ได้เดาเอาไม่ได้จำใครมา ไม่ได้เอามาปรุงมาแต่งอะไรทั้งสิ้นแต่มันเห็นชัดด้วยปัญญาก็คือมันจะช้าลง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  เบาเข้าเบาเข้าในที่สุด สุดยุบ นุบ ระเบิดตูมหัวใจเลยวุบลงไปเลย มันวุบแต่ละครั้งนั้นมันจะว่าถึงหัวใจเลย ถ้าผู้ใดใครก็ตามเห็นสภาวธรรมดังที่กล่าวมานี้เพิ่งทราบเถอะว่ามรรคผลนิพพานเกิดเพราะเห็น อนัตตาชัด เห็นไหม จะผ่านทางทุกขังก็ตาม ผ่านทางอนิจจังก็ตามผ่านทางอนัตตาก็ตาม ครั้งเดียวเท่านั้นครูบาอาจารย์ญาติโยมทั้งหลาย บาปที่เราเคยทำมาทั้งหมดย้ำนะ ขาดกระเด็นครั้งเดียว ไม่เหลือในจิตแม้แต่นิดเลย เพราะฉะนั้นผู้นั้นจึงได้นามว่าพระอริยเจ้า มรรคญาณเกิดขึ้นโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นประหารบาปทั้งหมดสิ้น แล้วก็ส่งผลให้เกิด ผลญาณ เห็นไหม อุปมาเหมือนกันกับเราดับไฟ ความร้อนดับแล้วความเย็นเกิดขึ้นลักษณะนั้น ผู้ใดใครก็ตามย้ำอีก เห็นสภาวธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งสามนะ อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่บุญวาสนาบารมีแต่ละท่านแต่ละคนสร้างมาอย่างไร พอเห็นชัดเท่านั้นเอง อบายภูมิสี่นรกประตูนรกปิดประตูเปรตปิดประตูอสุรกายปิดประตูสัตว์เดรัจฉานปิดอย่างสนิทเลย อานิสงส์ของการเจริญวิปัสสนาภาวนา สูงมากถึงขนาดนั้น นี่แหละสมเด็จพ่อตรัสกับพระอานนท์ที่ยกขึ้นมาให้ฟัง ต้องแก้ซะก่อนตายอานนท์ไม่ใช่ว่าตายแล้วจึงจะแก้แก้ไม่ได้นะ นี่เอาบาปออกจากจิตด้วยสมุเฉทประหารนั่นนี่ ครั้งเดียวหมดเลย